สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีประโยชน์ของขวดน้ำพลาสติกที่เราทานเหลือให้เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องทิ้งเราสามารถนำมาทำประโยชน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำขวดพลาสติกนะคะ เราก็จะนำมาตัดขวดออกแบบนี้ค่ะ เราจะใช้แค่ในส่วนด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตกแต่งเขาสักนิดนึงค่ะ ให้เขาเรียบๆนั่นเอง พอได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เราขยุ่มขยุ่มเขาสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องขยุ่มเยอะมากก็ได้นะคะ แค่ให้เขาขยุ่มเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ พี่ขวดก็จะนำฝาขวดตรงนี้มาใช้ประโยชน์ในการที่เราจะเทผงซักฟอกนะคะ หลายๆคนน่าจะซื้อผงซักฟอกมาเหมือนพี่ขวดนะ เป็นถุงใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราไม่มีกระป๋องใส่ ไม่มีกระปุกใส่ ถ้าเราเปิดแล้วเนี่ย มันก็จะ แห้งแข็งนะคะ บางทีเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆ พอก้นถุงมันจะชื้น แล้วก็จับกันเป็นก้อน วันนี้พี่ขวดมีวิธีง่ายๆค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ให้เราจับตรงปากถุงเขาแบบนี้นะคะ เพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะ แล้วก็นำกรรไกรค่ะ มาตัดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเปิดฝาถุงเขาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรานำขวดพลาสติกนี่ค่ะ สาเหตุที่พี่ขวดถึงได้บอกว่าให้เราทำให้มันเป็นบูบูเข้าไว้แบบนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะยัดลงไปได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ เราก็ยัดขวดลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะยัดเขาลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเปิดฝาขวดค่ะ แล้วก็ค่อยเอามือเนี่ย แหย่ๆตรงฝาขวดเขาที่เราทำบูบูลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ให้เขากางออกค่ะ มันก็จะดันไม่ได้ยากมากเนาะ แล้วคราวนี้เราก็นำหนังยางค่ะ มามัดตรงนี้เลย เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเทผงซักฟอกออกมาได้ เมื่อเราใช้เสร็จนะคะ ก็ให้นำฝามาปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ ผงซักฟอกของเราก็จะไม่ชื้น แล้วก็สามารถใช้ได้จนหมดถุงเลยนั่นเองค่ะ เคล็ดลับนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาที่จะใช้นะคะ ก็แค่เปิดฝาแล้วก็เทผงซักฟอกในปริมาณที่เราต้องการค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถใช้ผงซักฟอกได้ง่ายๆ โดยที่เราเก็บไว้ได้นาน ใช้ได้จนหมดถุง ไม่แฉะไม่แข็งค่ะ